หมอพรทิพย์ตอบแล้วปมคดีแตงโม ลั่นพลาดจุดสำคัญไป สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามประเด็นฮอตที่คนทั่วประเทศจับตามองว่าคดีแตงโมจะจบลงอย่างไร วันนี้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมจากฝั่งคุณหมอพรทิพย์นะครับ จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงกรณีที่นางพนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโม แสดงความประสงค์ชัดเจน ไม่ต้องการให้มีการผ่าชันสูตรศพแตงโมอีกครั้ง โดยขอให้หมอพรทิพย์ทำการชันสูตรจากรูปที่มีพลาดจุดสำคัญไป ทั้งนี้ในฐานะนักนิติวิทยาศาสตร์ เห็นว่าภาพถ่ายการชันสูตรก็สามารถพิจารณาเป็นองค์ประกอบได้เพียงส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องมีหลักฐานอื่นประกอบด้วย เช่น ความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับลักษณะของบาดแผล คุณหญิงหมอพรทิพย์ยังระบุประเด็นที่น่าสนใจ ยืนยันว่าคดีแตงโมนี้พลาดจุดสำคัญไป นอกจากการชันสูตรพลิกศพคือ เรื่องพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่มาของการตกจากเรือ และเมื่อตกจากเรือในขณะเกิดเหตุช่วงแรกทำไมจึงขึ้นจากน้ำไม่ได้ ซึ่งถ้าข้ามการสอบพยานในประเด็นนี้ไป ก็จะดำเนินการในภายหลังได้ยาก ย้ายโรงพยาบาลชันสูตรข้ามเขตเป็นเรื่องแปลก ส่วนประเด็นที่มีการย้ายโรงพยาบาลชันสูตรในช่วงแรก เมื่อได้รับศพแตงโมจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น คุณหญิงพรทิพย์บอกว่าถือเป็นสิ่งที่ผิดปกติ เพราะโดยทั่วไปการจะย้ายโรงพยาบาลชันสูตรในลักษณะข้ามเขตเป็นเรื่องแปลก เพราะหากในพื้นที่มีโรงพยาบาลที่สามารถชันสูตรได้ ก็ต้องปล่อยให้พื้นที่ดำเนินการไป ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญ เห็นว่าเป็นหลักสากลที่ต้องให้อิสระทางด้านวิชาการ แก่นักนิติวิทยาศาสตร์ โดยไม่เข้าไปแทรกแซง ขอขอบคุณที่มาของข่าวนี้จาก The Bangkok Insight นะครับ และนี่ก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่ประชาชนคอยจับตาดูว่าคดีของแตงโมจะจบลงอย่างไร ซึ่งวันนี้คุณหญิงพรทิพย์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ